สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในกองทุน Toptier Trader นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกองทุนนี้ เพราะว่าปัจจุบันนะครับทางกองทุนนี้เขาได้ มีอีเวนต์หรือมีโปรนะครับมาแจกพอร์ตสอบฟรีนะครับ ก็คือเป็น Account Challenge ห้าเค นะครับ หรือ ห้าพัน ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆใน Toptier Trader นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดรับเนาะหรือว่ายังไม่ได้มารับพอร์ตฟรีนะครับเพื่อนๆต้องเข้าไปที่เมนู ที ที Academy นะครับ แล้วก็เข้าไปจอยสมัคร Regis สามารถเรียนรู้พื้นฐานการเทรดนะครับ พื้นฐานต่างๆนะครับการเทรด Forex นะครับ จะเป็นพวกเกี่ยวกับ Fundamental เนาะเราก็ทำข้อสอบเป็น part ๆไปนะครับทำข้อสอบไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสำเร็จ พอเราทำข้อสอบเสร็จนะครับ เขาก็จะให้ Account ฟรีเรา มาให้ทดลองสอบเนาะก็เราต้องสอบให้ผ่านนะครับ เมื่อสอบผ่านเราก็จะสามารถมีสิทธิ์รับพอร์ตจริงได้นะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจึงนำกองทุนนี้นะครับ Toptier Trader เนี่ยมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนาะก็ยังสงสัยนะครับว่า Top Tier เนี่ยเขาเปิดมานานแค่ไหนนะครับ เขาจัดตั้งอยู่ที่ประเทศอะไรนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้หายสงสัยกันนะครับเพื่อนๆ Toptier Trader นะครับ เป็นบริษัทที่มีกรรมสิทธิ์ภายใต้ชื่อทางกฎหมาย ชื่อว่า Toptier Trader แอล แอล ซี นะครับ เขาจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ บริษัทตั้งอยู่ในรัฐฟลอริดานะครับ หรือประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะเพื่อนๆก็เป็นประเทศหนึ่งนั่นแหละที่มีปัญหาทางด้านกองทุนมาในช่วงหนึ่งนะครับ ในเกี่ยวกับช่วงที่ทางกองทุนเขาบริการเกี่ยวกับทาง MetaFi นะครับ แต่หลังจากนั้นมานะครับก็เขาได้เคลียร์ประเด็นเรื่อง MetaFi กันไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใช้เป็นแพลตฟอร์มในการเทรดเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆเนาะเพื่อนๆ ก็ปัญหาจุดนี้ก็จึงไม่มีแล้วนะครับ อยู่ในทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะตอนนี้นะครับ Toptier Trader นะครับ ก็ใช้แพลตฟอร์มเทรดเป็นแพลตฟอร์ม Trade Locker นะครับเพื่อนๆ มีเป็นแพลตฟอร์มเดียวเนาะให้บริการให้เราเทรดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ทางกองทุนเขามีแค่หนึ่งแบบการสอบนะครับเพื่อนๆ มีรูปแบบการสอบแค่รูปแบบเดียวนะครับ นั่นก็คือการสอบแบบสองเฟสแบบทั่วๆไปนะครับ แบบปกติเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวแล้วก็กดพื้นฐานต่างๆนะครับ เล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆ Account Size นะครับจะเริ่มต้นที่ ห้าเค เนาะเพื่อนๆ หรือ ห้าพัน ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มี หมื่น สองหมื่นห้าพัน ห้าหมื่น หนึ่งแสน นะครับ สูงสุดเนาะเพื่อนๆ ก็อยู่ที่ สามแสน ดอลลาร์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นตารางเนาะเดี๋ยวผมขึ้นตารางค่าใช้จ่ายนะครับ หรือค่าพอร์ตสอบนะครับเพื่อนๆก็จะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ดอลลาร์เนาะ Account Size ห้าพัน ดอลลาร์ก็จะเริ่มต้นที่ หกสิบห้า ดอลลาร์นะครับ หรือ หกสิบห้า เหรียญเนาะ อันนี้ยังไม่รวม add-on นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองทุนที่มีอ่า cost สูงเนาะมันแพงเนาะเพื่อนๆก็ถือว่าแพงนะครับ แต่ถ้าเป็นมาเปรียบเปยทางด้าน Account Size หนึ่งแสนนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับก็ถือว่าโอเคเนาะก็ถือว่าปกตินะครับแล้วก็ พอร์ต สองแสนนะครับแล้วก็พอร์ต สามแสนนี่ถือว่าถูกนะถ้าเปรียบเทียบโดยปกติจากอ่า prop firm อื่นๆนะครับก็ถือว่าถูกนะครับเพราะว่า สองแสน ดอลลาร์และ สามแสน ดอลลาร์นะครับจะมีค่าบริการอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับอ่ะเรามาดูกฎเกณฑ์พื้นฐานกันหน่อยเนาะเพื่อนๆว่า ทางกองทุนเขานะครับมีกฎอะไรบ้างเนาะ การสอบแบบสองเฟสนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไล่ทีละข้อไปเลยนะครับ Minimum Trading Day เนาะเพื่อนๆหมายถึงว่าการเปิดเทรดขั้นต่ำนะเขาให้เทรดขั้นต่ำก็คือเราต้องเทรดสี่วันนะครับถึงจะสามารถผ่านได้ภายในหนึ่งเฟสนะครับหนึ่งเฟสนะครับต้องต้องเทรดขั้นต่ำสี่วันนะครับสรุปก็คือเราจะสามารถรับพอร์ตจริงได้ก็คือต้องหลังจากที่การเทรดขั้นต่ำแปดวันนะครับก็คือเราต้องเทรดเฟสละสี่วันนั่นเองนะครับแต่ทางกองทุนนะครับเขามี add-on มากเยอะนะครับหรือเขาเรียกว่า บริการเสริมเนาะเพื่อนๆเขาจะมีให้เลือก add-on เนาะว่าแบบว่าไม่มี minimum trading day นะครับใช้ leverage ได้เต็มที่นะครับแล้วก็มี add-on เรื่องต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นสามารถเทรดข่าวได้นะครับหรือว่า จะเป็นการถือข้ามวันข้ามสัปดาห์ได้นะครับอันนี้เราต้องซื้อบริการเพิ่มนะครับเพื่อนๆหรือเป็นการบริการ add-on เนาะแต่ว่าพื้นฐานนะครับ leverage นี่ก็น่าจะครึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งต่อร้อยนี่หมายถึงว่าเราต้อง add-on เนาะเพื่อนๆ profit target นะเพื่อนๆเฟสหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฟสหนึ่งก็จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเฟสสองนะครับก็จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม Max Loss นะครับก็ทั่วๆไปนะก็คือสามารถขาดทุนสูงสุดได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งทั้งสามพอร์ตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองนะครับแล้วก็ พอร์ตจริงเนาะ Max Daily Loss นะครับหมายถึง Daily Drawdown นะเพื่อนๆการขาดทุนสูงสุดต่อวันต้องห้ามเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองก็จะตกทันทีนะครับ แม้แต่พอร์ตจริงนะครับก็เขาก็จะให้ Daily Drawdown อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ Payout Express นะครับปกตินะอันนี้ผมข้อมูลไม่ไม่ไม่แน่ชัดนะครับว่าโดยปกติผมคิดว่าน่าจะหนึ่งเดือนนะครับเพราะว่าสิบสี่ day นะครับเพื่อนๆเราต้องใช้ add-on นะครับ this add-on allow for สิบสี่ day เนาะหมายถึงว่ามันมี add-on ให้ตัวเลือกนะครับฟังก์ชันเสริมเนาะ เราต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ถึงจะได้ สิบสี่ day payout เนาะแต่ว่าถ้าปกตินะผมคิดว่ามากกว่า สิบสี่ วันนั่นก็คือประมาณ หนึ่ง เดือนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ Profit Booster นะครับหมายถึง Profit Share เนาะหรือ Profit Split นะครับเราจะได้ปกตินะก็คือเราจะได้ส่วนแบ่งอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ Add on นะเพื่อนๆเขาก็จะให้สูงสุดที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Trade the News หมายถึงว่าเปิดเทรดชนข่าวนะครับไม่สามารถเทรดได้นะครับจะสามารถเทรดได้เราต้อง Add on นะครับนั่นก็คือต้องจ่ายเสริมนะเพื่อนๆก็คือต้องจ่ายเพิ่มเท่านั้นนะครับถึงจะได้ Add on นะเพื่อนๆต้องเข้าใจกันนะครับคำว่า Add on คือต้องจ่ายเพิ่มนะครับ Weekend Trading นะครับหมายถึงว่าการเปิดข้ามสัปดาห์นะครับก็สามารถทำได้ถ้าหากเรา Add on นะครับถ้าหากเราไม่ Add on ก็ไม่สามารถถือได้นะครับอย่างเช่น อี เอ เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเราต้อง Add on เท่านั้นนะครับ Refund นะครับเขาคืนพอร์ตสอบแน่นอนนะครับหรือถอนครั้งแรกนะครับเพื่อนๆเนาะ เขาก็จะคืนค่าพอร์ตสอบให้เรานะครับกองทุนก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มันก็จะมีกฎเสริมเพิ่มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎ lot size นะเพื่อนๆกฎเทรดต่างๆนะครับเราก็มาศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็มาดูมาอ่านเพิ่มเติมในฟังก์ชัน เอฟ เอ คิว นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาอ่านแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยอ่านกันได้นะเพื่อนๆแล้วก็ทางกองทุนนะครับเขาก็มีโซเชียลมีเดียให้เข้าไปติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram YouTube X นะครับ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ Telegram นะเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับใน Discord นะครับก็ Discord ก็จะมี การยืนยันการ Payout นะครับมีการรีวิวจาก Trader ต่างๆนะครับแล้วก็สามารถติดต่อ Support ได้โดยตรงเนาะทางกองทุน Toptier Trader นะครับก็ detail เบื้องต้นเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเขาก็ปีนี้เข้าสู่ปีที่สามนะครับทาง Trustpilot นะครับเขาก็ได้ รีวิวมา สี่จุดห้า นะครับรีวิวเขาเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆก็มีอยู่ สามพันหกร้อย กว่ารีวิวเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองทุนนะครับที่เปิดบริการมา ในช่วงที่กองทุนขึ้นเป็นดอกเห็ดนะครับแล้วก็ยังยืนระยะแล้วก็เปิดมาให้บริการจนถึงปัจจุบันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกองทุนนะครับที่เขา ได้ทำการตลาดนะครับมาแจกพอร์ตฟรีแล้วก็ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะครับใครหลายๆคนนะครับก็ให้ความสนใจนะครับแล้วก็รู้จักชื่อเสียง Toptier Trader กันแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำให้เราได้สนใจกันเนาะก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ